คงไม่มีใครไม่รู้จักลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช เมืองที่อากาศดีที่สุดในประเทศไทย และที่นี่ยังเป็นแหล่งกำเนิดต้นน้ำที่หล่อเลี้ยงทั้งชีวิตคน พืชผักและแหล่งท่องเที่ยว พร้อมทั้งยังมีวัดที่สวยงาม พระลากอันศักดิ์สิทธิ์ และมีร้านอาหารให้ได้ลิ้มลองถึงรสชาติความเป็นปักใต้แท้ๆ ด้วยวัตถุดิบธรรมชาติอย่างผักกูด ที่สามารถนำมาประกอบอาหารได้หลากหลาย วันนี้เราจึงชวนทุกท่านมาเที่ยว มากิน มาฟินไปกับผักกู๊ด ผักกูด แห่งอำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช แต่ก่อนที่เราจะไปชมสวนผักกูด เราจะพาทุกคนมาแวะกันที่วัดพัทธสีมากันก่อน วัดที่มีพระลากอันศักดิ์สิทธิ์ เมื่อก่อนคลองด้านข้างวัดมีขนาดพื้นที่ใหญ่มาก ว่ากันว่าพระลากได้ลอยมากับสายน้ำ และมาหยุดอยู่ที่วัดแห่งนี้ บ้างก็ว่าพระลากติดมากับเรือขนส่งสินค้าที่แล่นผ่านตามคลอง วัดนี้ไม่เพียงแต่เงียบสงบ แต่ยังมีความงดงามของสถาปัตยกรรม ผสมผสานระหว่างธรรมชาติกับศิลปะท้องถิ่นอีกด้วย หลังจากที่เราไหว้พระทำบุญกันเสร็จแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะไปลุยสวนผักกูดกัน ผักกูดถือได้ว่าเป็นอาหารพิเศษอย่างหนึ่งจากธรรมชาติ ช่วยแก้ไข้ตัวร้อน แก้พิษอักเสบ บำรุงสายตา ป้องกันการเลือดออกตามไรฟัน และอื่นๆอีกมากมาย เกษตรกรในพื้นที่ลานสกา โดยเฉพาะหมู่หก มีการปลูกผักกูดยาวนานกว่า ยี่สิบ ปี บนพื้นที่กว่า แปดร้อย ไร่ สุดลูกหูลูกตา ปลูกเลียบคลองท่าดี และด้วยน้ำใสจากต้นน้ำคีรีวงศ์ ดินตะกอนดีๆ อากาศที่บริสุทธิ์นี่เอง ที่ทำให้ผักกูดที่นี่กรอบ หวาน ถึงผักกูดเนี่ยค่ะ มันใช้เวลาปลูกนานไหมคะ
ไม่นานน้องบอกว่าผักกูดเนี่ยพอเอาพันธุ์ลงอะนะเอาเป็นกอลงกันถึงแป๊บเดียวประมาณเดือนสองเดือนมันก็จะ มันจะอยู่เลยเหรอถึงก็มันจะแผ่พันธุ์ไปเองงั้นเมื่อกับว่ากอมันจะขยายขยายขยายออกไปถึงก็ดูแลง่ายไอ้เนี่ยมันใช้เวลาไม่นานเมื่อน้ำท่วมน้ำมาผักมันจะล้มหมดใช่ไหมแต่ไม่เกินเจ็ดวันมันจะงอกมันจะชื้นขึ้นมาไม่ก็คือประมาณเดือนหนึ่งหลังจากน้ำท่วมก็คือเก็บผลผลิตได้เหมือนเดิมแล้ว
ถึงผักกูดเนี่ยค่ะทำไมเขาถึงชอบมาปลูกกันข้างลำธารข้างห้วย
กลางคลองนี่ใช่ไหม
คะ
เหล็กก่อนนั้นนะสมัยก่อนนั้นน้ำมันเวลาน้ำท่วมมันเนาะ ซึ่งน้ำมันท่วมหมากพอน้ำท่วมหมากเสร็จทีนี้ ดินนั้นดินที่อยู่ข้างคลองเงี้ยนะแผ่นดินเนี้ยนะ
ค่ะ
น้ำมันจะกินเข้ามาเรื่อยเข้ามาเรื่อยน้ำท่วมที่นึงก็คือ ดินจะให้ไปที่ครึ่งที่ครึ่งมันนั่นแหละซึ่งพอนี้ปลูกผักกูดเนี่ยเผื่อว่ายึดหน้าดิน ขยายหน้าดินยึดหน้าดินออกมาเพราะว่ามันก็เหมือนกับยาแฝกันเลย รากผักกูดนั่นช่วยอุ้มดินอุ้มน้ำมันนะซึ่งมันก็ขยายขยายออกมาจนว่าตอนนี้ ออกมาจนว่าเออกลับมาเป็นเหมือนเดิมไปนั่นเลย
อ๋อ
มันจะช่วยยึดหน้าดินได้
เกษตรกรชาวลานสกา ปลูกผักกูดอย่างพิถีพิถันตั้งแต่เริ่มปลูก การดูแลซึ่งส่วนใหญ่ใส่ปุ๋ยหมักสูตรธรรมชาติ ที่มาจากภูมิปัญญาดั้งเดิม ใส่ใจรดน้ำอย่างเพียงพอจนถึงขั้นตอนสุดท้าย การเก็บเกี่ยวผลผลิตเกษตรกรเด็ดผักกูดทีละต้น จัดช่อผักกูดเป็นกำๆอย่างสวยงาม ส่งถึงมือผู้บริโภค สร้างรายได้ได้ทุกวัน เราจะพาทุกคนไปชิมอาหารที่ทำมาจากผักกูด ณ ร้านครัวน้องควีน ลานสกา แต่ละเมนูบอกได้เลยว่าชวนชิมสุดๆ โดยพ่อครัวที่ร้านเป็นเกษตรกรผักกูด และจะเก็บผักกูดสดจากต้นในแต่ละเช้า มาทำอาหารพร้อมเสิร์ฟกันถึงที่เลยทีเดียว ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ครัวน้องควีนค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำเมนูอาหารที่ว่าทำมาจากผักกูดแล้วก็ใช้ผักกูดนะคะ เป็นวัตถุดิบหลักในการประกอบอาหารค่ะ โดยเมนูแรกนะคะก็จะเป็น แกงส้มหมึกไข่ไส้ยอดกรูดค่ะ แล้วก็เมนูที่สองนะคะก็จะเป็นผัดยอดกรูดน้ำมันหอยค่ะ แล้วก็เมนูที่สามก็จะเป็นยำผักกรูด แล้วก็เมนูสุดท้ายนะคะก็จะเป็น signature ของทางร้านนะคะ ก็คือลวกขีผักกรูดค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาลองชิมกันดูนะคะ อยากให้ทุกคนลองมาเที่ยว มาชม มากินผักกูดที่ลานสกาดูสักครั้ง ผักกูดที่หล่อเลี้ยงสร้างอาชีพ สร้างรายได้ และสร้างชีวิตให้กับคนที่นี่ อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช